โดรนโดรน
นี่ตัวใหญ่มันก็เรียนงานเร็วจักหน่อย
อันนี้ใหญ่สุดใหญ่สุดแล้ววะนี่
มีอีกรุ่นหนึ่งครับใหญ่กว่านี้ครับ
ผสมหนาครับ เจ้าบาทเครื่องเนี่ย
อันตัวนี้ก็สามแสนห้าครับ
อืม
เบ็ดเสร็จเด้อ
สามแสนห้า ขายหน้าธงหนึ่งเลยตัวนี้ ขายหน้าธงหนึ่ง ใบพัด โดนครับมื้อนี้เขามาฉีด S-matrix แบตก้อนหนึ่งนี่บินได้ จังนาทีนี่
ประมาณสิบนาทีครับ ก็น้ำถังหนึ่ง
แบตก้อนหนึ่ง
ครับน้ำถังยี่สิบลิตรนี่ก้อนหนึ่ง
บ่ สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเซียงฝ้าย หลายบ้านครับมื้อนี้ นำพาพี่น้องมาบินโดรนครับ พี่น้องโดรนใหญ่ครับ เครื่องละสามแสนพะนะ โดรนใหญ่ครับวันนี้มาฉีด S-matrix ครับ ในไร่อ้อย เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ โดรนใหญ่โดรนใหญ่ฉีด สาร S-matrix เพื่อบำรุงอ้อยครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับว่าจะเป็นไงครับพี่น้องครับ พอแล้ว เราจะฉีดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีด ฉีดฝั่งนี้ครับ บรรยากาศ แรงๆครับสำหรับอ้อยแปลงนี้ประมาณแปดสิบไร่ครับพี่น้องครับ เรื่องบรรยากาศช่วงแรงๆครับพี่น้องครับฝนตกแล้ว เอากลับมาฉีดสารเอสแมทริกซ์ครับเพื่อบำรุงอ้อยครับ
มาแล้ว
แล้วโอ้โหลำใหญ่มากเลย เฮ้ย เหมือนเสียงแมลงวันเลยอ่ะ มันเสียงผึ้งไหม ชอบไหม อยากได้ไหม <laughs>
เขาบอกว่าให้ไม่ให้จับ
เออไม่ให้จับดูได้เฉยๆห้ามจับ แน่นี่ <laughs> นี่เขาบอกว่าห้ามจับไหม ห่วย นี่ห้ามจับไหมจะดื้อๆเด็กน้อยนี่ไหม
ของมันต้องมีเชื่อนะฮะ ปั่นเด็กนี่แหละ
เอาเดี๋ยวนะมัน ก็แบตมันก็หนักเป็น สิบสิบโลไปเลยแบตไหม
อืม
เมื่อก่อนก็เขียนไว้อย่างนี้แหละ
นี่
อย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบอย่าเหยียบลูกเหยียบมันก็ไม่ไหลนี่มันยิ่งไหลช้าอยู่
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ เราไปเหยียบทำไมหรอก
หนายิ่งรีบอยู่ ไปพี่เข้าไปริ้วไหมเอ้ยปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อน ปิดกล้องก่อนเดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
เอา
ถอยถอยถอย
ผมเพื่อครับมันไปแล้วทำการแสดงแล้วนี่
ถอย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  บอกแล้วไง บอกแล้วไงว่าลมมันแรง แบตหมดอีกแล้วครับท่าน เสียงดังเครื่องปั่นไฟครับต้องชาร์จแบตตลอดเวลาครับพี่น้องครับ ต้องชาร์จแบตตลอดเวลา สำหรับโดรน หมดยี่สิบลิตรถังหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแบตก้อนหนึ่งครับ ฉีดได้แค่นั้นครับ ต้องเปลี่ยนทุกถัง อันนี้ก็ต้องชาร์จ เครื่องปั่นไฟต้องชาร์จปั่นตลอดครับ ชาร์จแบตชาร์จแบต
พี่หลบพี่หลบเด้อ ได้หาย
แต่ยี่สิบลิตรถังนี่
ใช่ครับ
มาแล้วครับโผล่มาแล้ว เดี๋ยวลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับโดยเวลาเพียงแค่นี้ครับพี่น้องเวลาเหมือนเวลา สำหรับมื้อนี้ครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาฉีดต่อครับ ตอนนี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวมื้อเช้าขีดแต่เช้าครับพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้ต้อง ขออนุญาตกลับบ้านก่อน เอาลาพระจากพี่น้องไปเพียงเวลาแค่นี้ครับกับบรรยากาศป่าอ้อย คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right.